ผู้นำทางจิตวิญญาณ และตัวตนที่สูงกว่าทำงานร่วมกับเราในเรื่องนี้ มิติที่เก้า สภาอาร์ทูเรียน ถ่ายทอดโดย แดเนียล สแครนตัน ทักทาย พวกเราคือสภาทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมกับทุกท่าน เราได้สละเวลาอันแสนสุขของเราในการส่งข้อความที่มีพลังที่จะขับเคลื่อนคุณไปสู่การรู้จักอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่าคุณเป็นใคร เรารู้ว่าคุณสามารถรับมือได้มากแค่ไหนในช่วงเวลาหนึ่งหนึ่ง และเรารู้ถึงข้อเสียที่ทำให้พลังงานและข้อมูลของคุณล้นหลาม เพราะเราเคยทำสิ่งนี้มาก่อนกับคนอื่นๆ บนดาวเคราะห์ดวงอื่น ในระบบดาวอื่น เรารู้ว่าคุณพร้อมสำหรับพลังงานที่เรามอบให้คุณ โดยการวัดว่าคุณซึมซับมากแค่ไหน และคุณรู้สึกท่วมท้นกับเราและสิ่งที่เรามอบให้มากแค่ไหน เรายังรู้ว่าคุณมีคนช่วยเหลือของคุณเอง ไกด์ของคุณเอง ทีมกาแล็กซี่ของคุณเอง และความสัมพันธ์ของคุณกับแม่ธรณีและดวงอาทิตย์ของคุณ คุณมักจะพบหลักฐานใหม่เกี่ยวกับการเป็นพระเจ้าของคุณ ธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ แต่มันไม่ได้ติดอยู่เสมอไป กล่าวอีกนัยหนึ่ง คุณไม่ได้สิ่งที่มีความหมายสำหรับคุณเสมอไป และบางอย่างก็เกินเลยไป บางส่วนกระเด็นออกจากตัวคุณทันที ในขณะที่ชิ้นส่วนอื่นๆไม่สมเหตุสมผลสำหรับความคิดเชิงตรรกะของคุณ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของคุณในฐานะตัวรับพลังงานและข้อมูล เราขอแนะนำให้คุณทำสิ่งต่อไปนี้ ให้คุณผ่อนคลาย และใช้เวลาไม่ทำอะไรเลย ฟังเพลงโปรดของคุณ อาบน้ำ ออกไปข้างนอก และทำในสิ่งที่คุณรัก แม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณรักในการเป็นสิ่งที่คุณทำภายใน คุณต้องการให้โอกาสตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อรับประโยชน์จากความช่วยเหลือทั้งหมดที่คุณได้รับ และเราพบว่าสองสถานะที่ตรงกับการรับที่ดีที่สุด คือสถานะของความสุข และสถานะของการพักผ่อน คุณมีวิธีต่างๆมากมาย ในการประสบกับความสุข และนั่นคือเหตุผลที่เราเรียกมันว่า สภาวะแห่งความปิติ ตัวอย่างเช่น คุณมีความสุข และคุณมีความปิติยินดีเป็นต้น เมื่อคุณผ่อนคลาย คุณจะผ่อนคลายเล็กน้อยหรือผ่อนคลายมากก็ดี และสิ่งที่ผ่อนคลายสำหรับคนหนึ่ง ก็อาจจะน่าเบื่อสำหรับอีกคนหนึ่ง คุณต้องสามารถคิดออกเองว่าจะเข้าสู่ภาวะเหล่านี้ได้อย่างไร และยังช่วยให้คุณหยุดทำและหยุดคิดได้เสมอ แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำบางสิ่งให้สำเร็จ หรือค้นหาบางสิ่ง เพื่อที่จะมีชีวิตให้ดีขึ้น หรือเข้าสู่มิติที่ห้าหรือสวรรค์ ให้คุณผ่อนคลายและสบายตัว และทิ้งสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องทำในวันนี้ และทำตัวให้สบายสบาย โดยไม่ข้ามทุกสิ่งออกจากรายการที่คุณต้องทำ หยุดพักเป็นประจำ และอาศัยแรงบันดาลใจ และความเป็นธรรมชาติ เพื่อนำคุณไปสู่สถานที่ที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม เพื่อเติมประสิทธิภาพ และระยะเวลาที่คุณต้องทุ่มเทให้กับโครงการบางอย่าง นอกจากนี้ โปรดจำไว้ว่า ความช่วยเหลือนั้นกำลังมาเสมอ และบางครั้ง ความช่วยเหลือนั้นเป็นสิ่งที่จับต้องได้ และบางครั้งก็ไม่ใช่ทางกายภาพ แต่ถ้าคุณต้องการรับประโยชน์จากทุกสิ่งที่เรามอบให้คุณจริงๆ ให้ทำตามคำแนะนำของเรา เรากำลังพูดถึงคำแนะนำของคุณที่นี่ด้วย เรากำลังพูดเพื่อตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ และผู้ช่วยทั้งหมดของคุณ เมื่อเราให้สิ่งนี้แก่คุณ เพราะพวกเขารู้ว่าเรารู้อะไร และเรามักจะทำงานร่วมกับพวกเขา เพื่อติดต่อคุณด้วยวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ พวกเราคือสภาอาร์ทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ